สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าชีกกอกอ้าวจ่ามาจากไหนนี่ อย่าออกจ่าออกไปนอนข้างนอกบอกอยู่ไหนนี่มาจากไหนไปแต่เช้าแต่ไปซื้อกาแฟมาบอก ไหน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 เอามาดูหน่อยมาดูหน่อย โอ้ยโอ้ยค่อยจะได้ไหว้วันนี้น่ะเนาะวันพระเนาะ โอ้ยทำกับข้าวไหว้ค่อยลืมเลยนี่วันนี้วันพระ โอ้ยนี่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 ป้าแถวบ้านนี่ไง
ได้เลยแล้ว
นี่ ไหนอยู่ไหน
โอ้ต้นกล้วยนี้กินได้กินได้ตลอดเลย
กล้วยนี่เราต้องมีพวงมาลัย
ไหนเยอะไหม
เราต้องเอาพวงมาลัย
ฮะ
เยอะไหม
มาไหว้นะกล้วยต้นเนี้ย
เอาพวงมาลัยมาไหว้บอก
ไหว้ทำไม
เพราะว่าเราได้กินมันทุกปีทั้งกล้วยทั้งทั้งเห็ดเออ
ได้กินเห็ดได้กินเห็ด
ไหนเอฟ
เออ
ซี ภาพบรรยากาศ
ไหนวิ่งมาอันนี้เหรอ
นี่ไง
แค่ต้นเดียวนะได้กินกันโคกหนองนาเลยท่านผู้ชม
ไป น้อง
สวยเนาะ
พี่น้องคืองามแท
เออเผลอ้
ของเรา
พี่น้อง
เผลอ
นะคะ
คืองามแท้พี่น้องคืองามแท้
เผลอมาโอ้ นี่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 
ป่าเห็ดของเรา
โอ้โ
อะไร
นะคะ
ห นี่นี่
อะไร
เห็ดเห็ด โอ้
เดี๋ยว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 
ตาสวด
ตาเสือแล้วแล้วตาเสือ
โอ้
ไอ้นี่มันตาเหล่แล้วมันก็ตาส้วย
โอ
เดี๋ยวตามันจะหลุดออกมาจากเบ้านะ
บ้าบุนี่จะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วจะกินแกงเห็ด
อืม
ไม่เขาบอกว่าวันนี้เราจะไม่เก็บเห็ด
บ่
ว้า
เอาเอาเอาไม่มีน้ำนะ
นะ น้ำเดี๋ยวไปเสียบ
โอ้ยเกือบเหยียบนะท่านผู้ชม
ร้านกาแฟ
อุ้ยได้กินตลอดปีเลยพี่น้องเอ้ยดู
โอ
อืม
ที่วัง
้
โอ้เห็นอะไรเนี่ย
เนี่ย
เห็ดแดงน้ำหมาก
เห็ดแดงหมากแดง
เห็ดน้ำหมาก
อ๋อไม่มีน้ำน้ำก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าเรายังไม่ได้
อุ้ย ไป ย่าชิ
อะไร
ไปดูเห็ดละงู
มีน้ำร้อนอยู่ไหม
เออมันน้ำร้อนอยู่
ไป
เห็ดละโงกไม่ออกมันฝนตก
ไม่ไปดูเผื่อไม่แน่นะ
ย่า
ฮะเอาจาก็
ดูแก้มแดงอ่องตองหรือยัง
อย่าจาก็อดไม่ได้ต้องวิ่งมาดูกับเรา
ย่าย่า
ย่าเอ็ม
ย่าซูมซูม
แก้มแก้มดาด้า
ย่าเอ็
ใกล้
อ่องตองหรือยัง
มอดไม่ได้อะต้องวิ่งมาดูตื่นแต่เช้าเลย
อองตองแล้ววะ
เพราะว่ากินเห็ดน้ำหมากตลอดไง
ต้องไปต้ม เออ
เอาอองตองแล้วอองตองแล้ว
เออแก้มแดงอ่องตอง
ๆซูมดูใกล้
อองตองแล้วอองตองแล้ว
ไป ไป
ๆซูม
ฮะ
ไปถ้าไม่
ใกล้ๆ
ชู
ไปเดี๋ยวไม่ได้ฮูได้
ส่องเห็ดละโงก
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮานะ
เดี๋ยวไปส่องเห็ดละโงก
แดงหรือยัง
ฮะ
แดงแล้ว
แดงหรือยังนี่แก้มแดงเพราะว่ากินเห็ดแดงน้ำหมัก
แดงเลย แดงแล้ว
ดู ดูดูสามคนประชันกันปากแดงประชันกันเร็ว
อ่ะมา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 สาม
เร็วเร็วประชันกัน
ประชันกันเร็ว
เดี๋ยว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 ย่าก็ต้องมาทางนี้
มันไม่แดงว่าวันนี้
โอ้ไม่ได้แดงแต่หน้านะ
อ้าว
แดงไปทั้งตัวเลย
โอ้กิน
พอแล้ว พอแล้ว
อ่ะไป
โอ
ไป้ไปเดี๋ยวไปดูเห็ดละโงกอ่ะ
เห็ดน้ำหมาก อ่ะไป
กินแดงเห็ดน้ำ
เอฟซี
ไป
หมากนะคะ
ย่าไปดูเห็ดละโงกดีกว่าปะ
ไปเร็ว ไม่แน่นะมันขึ้นนะ
อ่ะไป
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะไปเก็บเห็ดด้วยกันค่ะวันนี้ไม่เก็บค่ะวันนี้พาส่องเห็ด
อ้าวไหนไลท์คอยอยู่ไหน
ไรย่าอยู่ไหนอะ
อ่ะ คือถิ่มมาอยู่พุ่นเอฟซีกันเหงาเลย
เอฟ ซี
มันมีไม่มีขากล้องสองอัน
อย่าชี้ตีใส่คน เอฟ ซี
โอ้ย
สวัสดีแม่นะคะจ๋าแม่จ๋า
ไปทิ้งไลฟ์สด ไปดูไปดูเห็ดผึ้งตรงตรงนั้นนะออกไหมนะป้าดามันออกอยู่นะเมื่อวานเขาเห็นดอกหนึ่ง แมน
ไปโน่นก่อนไปละโงกก่อนแล้วค่อยมาพึ่ง
ป้า อ่ะป้า
มันมีหลายหม่อง
อ้าประตูครัวปิดหรือยังนี่
เราไป ไปส่งเฮ้ย
ประตูขั้วว่าได้ปิดเด้อ ค่อยออกมาทีหลังค่อยออกมาน้ำไหล
แรงว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกเมื่อคืน
ตื่นเต้นฮะ
อืม
เราจะมาเห็ดตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมเห็ดละโงกนะคะ นี่นะคะสวนะคะ พากันไปหาเห็ดนะคะ
เอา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 ร้องอีก
เราไปทาง
เจอไหมเจอไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ดาด้าไปก่อน
ดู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 วิ่งแล้ววิ่งแล้วดาด้าวิ่งแล้ว
เดี๋ยวเอฟ ซี
จะได้เจอก่อนหมู
หาเห็ด หาเห็ดต้องให้เซียนหาเห็ดไปก่อน
วันนี้เราสัญญากันว่าไม่เก็บนะค่อยจะเก็บ
ไม่เก็บไม่เก็บวันนี้เรากับดาด้าจะไม่เก็บนะ
เห็ดมีไหมทำไมมิดจีรีล่ะ ทำไมมิดจีรีวันนี้
เอ้าดาด้าทำไมไม่มีเสียงล่ะ
อ้าวก็มันไม่เห็นเลย
อืม
แต่วิญญาณอยู่กองอยู่
ค่อยว่าอายุมันมันมันไม่ร้อนมันไม่อบอ้าวมันไม่ออกเห็นละโงกนะ
ร้อนอีกก่อนนะย่าเนาะ
อ่ามันต้องอบอ้าวนี่มันหนาว
ไม่ให้ให้อันนี้
สวัสดีค่ะทุกท่าน
มาใหม่
เชื้อนะเอฟ
ใคร
ซี เชื้ออยู่
มันเข้าลงไปแล้วมันก็
ที่
จ้ะ
ขึ้นมาใหม่
เนี่ยต้นเนี้ยต้นจิก
พา
ตั้งแต่แรกเลยที่เรามาเนาะ
สวยเขาไปหา
ก็จะมีต้นนี้แหละที่เราเจอเห็ดละโงกเลย
เห็ดที่มัน
ตื่นเต้นกันมากๆเลย
นะ
พึ่งกันนะคะ
ทุกช่องเลยนะที่แบบโอ้โหตา
ค่ะมันร้อนมันออกจ้าใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะสวหาเห็ดกันแต่เช้านะ
ยายเอ็มก็ตาสวดนะดูลุกมาถ่ายเห็ดกับเขาด้วยนะท่านผู้ชมนอนไม่ได้แล้วเพราะว่าโดนเสียงสวสะเทือนนะ
สวสะเทือน
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ราตรีนะคะขอบคุณพี่ราตรีขอบคุณคุณวันลบนะคะ
ไม่มีเลย
ต่อหน้านั่นยาว
คุณบุญเหลือนะคะขอบคุณจ้า คุณบุญเหลือนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณโยงนะคะ
จำไว้ว่ามันมีดอกเท่าอยู่หม่องใด
คุณ
ตรงไหนนะคะเราก็
แล้วไปตรงไหนอีกเห็ดพึ่งบอก
สถาพรบอก
อ่ะพาไปดูเห็ดพึ่งต่อนะท่านผู้ชม
ค่ะขอบคุณคุณลำไยนะคะขอบคุณจ้าขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
นี่เห็ดพึ่งตรงนี้
รู้สึกเหตุฟัง
ไม่เห็ดฟางก็น่าจะไม่ได้พ้นโดนน้ำ
อ่า อ่าถ้าใครอยู่นาไม่ต้องวิ่งหาเห็ดกับสว
คุณพรนภาสวัสดี
มามาวิ่งหาเห็ดกับสวเร็ว
ค่ะ ไป
ทุกท่าน
ย่าไปดูเห็ดพึ่งต่อ
อ่าต้องวิ่งหาเห็ดกับสวแล้วนะคะ
เร็วย่าไปเห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง
ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าคุณน้องและพี่ราตรีพี่ดีใจ
นี่แหละค่ะมีความสุขมากเลยนะท่านผู้ชม
ทำบุญนะคะใช่ค่ะ
มีความสุขนะอยู่
เพราะว่าเราก็อยู่เมาะๆแม่ๆนะคะพี่ราตรี
อยู่บ้านเมืองเพราะว่า มีแบบ เห็ดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็อยู่นี่แหละ
เราเดินมาทางนี้เลยครับผู้ชม
ตื่นเช้ามาหาเห็ดกันนะคะ
นะ
เดินสวนสวน
อันนี้ก็ ตรงจุดนี้ก็
อ๋อ
ตัดหญ้าไว้แล้วนะเดี๋ยวฝนตกนะก็เลยเดี๋ยวรอ รอให้
แน่
ให้
มันแดดมีอะไรก็ค่อยกวาดนะท่านผู้ชม
นะเห็ดโคนอาจจะขึ้นในสวนหย่อมนี่ก็ได้นะ
เพราะว่ายังไม่ยังไม่เสร็จเลยนะเมื่อวานนี้
เอาโอ้โอ้โอ้
โอ้ ดารา ไหนมันอยู่ไหน
เอา ดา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 
ไหนล่ะ
นี่ไงนั่นไงป้าดา
โอ้
เจอแล้วนั่น
นั่นไง
โห
ไงไหนมองไม่เห็นเลยนั่นไง
นั่นอยู่ด้านล่างนะด้านล่างนะด้านล่างเหลืองๆน่ะ
โอ้ยดูเห็ดดูเห็ด
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ
เดี๋ยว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 
นั่นแหละ
ไม่เห็นไม่เห็นเลยไม่เห็น
นี
เหลืองๆอยู่ใน่ใต้ศาลา
โอ้
ระวังหน่อยนะกลัวแตน
โอ
อุ้ยมันกำลังน้อย้น้อยอยู่นะย่า
ย
จ้าเอาไว้ให้มันโ
โอ้ยเห็ดพึ่งเห็ด
เออ
ต
พึ่ง
ไม่ได้เอาวันนี้ไม่ได้เก็บ
ไม่เก็บนะวันนี้งด
โอ้เห็ดพึ่งเห็นแล้วเห็นแล้ว
วันนี้เราจะไม่กิน
งดงด
แล้ว
เห็ดเราจะกินเตี๋ยว
แล้วนั่นนั่นเห็ดอะไรเนี่ยบานๆอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไหน
เนี่ยมีมันมีบานๆดอกหนึ่งเนี่ย
เห็ดพี่เบื่อ
โอ้ยอยู่ใต้ถุนมันมีเยอะเลยแต่ว่าไม่รู้เห็ดอะไรเป็นดอกๆเหมือน เหมือนเห็ดอะไรนะ
โอ้ยนี่
เห็ดพี่เบื่อ
เหมือนเห็ดพอนทั้ง
ไงนี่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 
อ้าวอ้าวยังเห็นอยู่บ่
นี่ เห็ด
อะไร
เห็ดหมากแดง
เหรอ
นี่อันนี้เรื่องจริง
เออ
โอ้เห็ดน้ำหมากนะพี่น้องเดี๋ยว
เห็นน้ำมา
ขึ้นตลอดนะ
มุดก่อน
เอาก้มลงไปอีกแอน
โอ้
ก้มลงไปอีก
โหเห็ดพึ่งเต็มเลยย่าชี้
เป็นไง
เออเขาก็ว่าอยู่
อุ้ย
ข้างล่างมันเห็นมันออก
อุ้ย อุ้ย
มันบ่แม่นมันเป็นเห็ดพอนทั้ง
ยายายาก่อนยาก่อน อุ้ยนี่นี่นี่เห็ดพึ่งไม่ใช่บอก
เห็ดก้อนทั่ง
แล้วเอามาดูที่ดอกใหญ่
เห็ดพอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดู
แล้วน่ะ เออ
นี่เห็ดพึ่งมันต้องเป็นแบบนี้
เอา
ไม่ใช่เห็ดก้อนทั่ง
นี่
มัน
ไม่ใช่
เห็ดพึ่งเนนมันกำลังออก
เห็ดพึ่งนินอ่ะพูดพูดเห็ดพึ่ง
เดี๋ยว ยาจี ยาจี
มันไม่ใช่เห็ดก้อนทั่ง
มันเห็ดอะไรเห็ดตะปูป่ะ
เห็ดตะปู
ดูไอเราก็นึกว่าแต่เห็ดพึ่งจับไปมันเหมือนหนังคางคกเลยดู
อ๋อ เห็ดตะปู
เห็ดผีเบื่อเห็ดผีเบื่อ
เอ้ยคุณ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 
กินไม่ได้มันมีเห็ดพึ่งที่ประดาเก็บน่ะได้
หน้าแตกที่ศาลาเดศาลาเรือนทอง
ศาลาเรือนทอง
เอฟซีหน้าแตกเลย
โอ้
ใช่
ไอเรานึกดีใจเลยว่าเห็ด
ไม่ใช่ค่ะด่วนน่ะ
โอ้เห็นเต็มเลย
มาค่ะมาน่ะ
เออ
ด่วนมานะ
ไป พอ
ไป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 
เหนื่อย
อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่อะไรนะหัวเราะเหนื่อย
ค่ะอันนี้ก็เตรียมแล้วนะคะเครื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะรอ ชาวบ้านนะคะโซลสี มาลำ ลำเสร็จเราก็กินได้เลยนะคะแต่ก็พื้นก็เปียกหน่อยแต่ก็ จะแห้งแล้วนะคะเพราะแดดส่องออกมาแล้ว เมื่อคืนพายุเข้าฝนตกแรงเนาะป้าไทยบ้าน
อืม
แต่เราก็เก็บกวาดแล้ว
โอ้ย นึกนึกที่ใจอู้ไฟมันจะดับป่ะเนาะไฟจะดับป่ะอ๋อรู้เด่งจะให้ไฟดับ
อืม เออนั่นแหละไฟว่าฝนแบบกระหน่ำลงเลยนะคะเมื่อคืน แบบหนักมากเลยนะคะพายุเข้าเมื่อคืนค่ะ ก็คลิปนี้นะคะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวย่าก็จะทำกับข้าวนะคะเพื่อจะ ไหว้ศาลตายายนะคะ สวัสดีค่ะ